เฮ้ยสวัสดีปีใหม่ครับ
อ๋อ ครับสวัสดีครับ อืม
หลับกันหมดละ
อืมปีใหม่ไปไหนกัน ปีใหม่ไปไหนกันเอ่ย ขั้นตางเลย ปีใหม่ไวจังเลยไม่ก็มาสวัสดีก่อน
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวจะ
ว่าจะ กลับบ้าน
กลับต่างจังหวัดแล้วครับ
อืม เซฟจะกลับแพร่แล้วนะครับทุกคน
กลัวรถติดอะทุกคนพรุ่งนี้รถจะติดปะ
พรุ่งนี้รถไม่ติดหรอก
คือเขาพรุ่งนี้วันอังคาร
อืม
เฮ้ยหรือวันพุธวะ
ไม่น่าติดนะพรุ่งนี้
รถติดเปล่าทุกคนทุกคนใครแบบว่ากลับบ้านวันนี้บ้าง รถติดปะ
ขึ้นเหนือรถติดไหมครับ
อืมใครแบบขึ้นเหนือ
สนใจแคบหมูหนึ่งห่อ อ่าสามารถ add ไลน์ เซฟจี ได้เลยครับตอนนี้
ไปสั่งแคบหมู
ไปสั่งการครับเพราะว่าอีกหกนาทีจะปิดแล้ว การอีกหกนาทีจะปิดแล้วนะฮะทุกคน ใกล้แล้วนะครับ
ปีใหม่อ่านหนังสือสอบ ไปพรุ่งนี้ไปเหมือนกันครับ เฮ้ย
ไม่ติดรถไม่ติดเอ้ย
เฮ้ย
ดีนะ
เอออีกคนหนึ่งบอกติด
เซฟจีทำอะไรข้ามปีเดียว
จริงเหรอ ไหว้แมลงเต่าทอง
<laughs> งดโทรศัพท์ข้ามปี
ใช่แล้วก็มาไหว้แมลงเต่าทอง
<laughs> เออ
ก็จะทุกคนก็จะไม่เห็นอะไรเพราะไหว้แมลงเต่า
เออทุกคนไม่เห็นอะไรเพราะเรา
เดี๋ยวเดินไปครับผมถึงแพร่น่าจะ
ปีใหม่พอดี
มกราที่ยี่สิบ
<laughs> ปีหน้ามกราปีหน้านู่นอ่ะ สั่งไปสามใบ ขอให้ได้สเปซสักใบสาธุขอไม่ซ้ำด้วยขออ่ะครับขอให้ได้ไม่ซ้ำนะครับ อีกห้าที่จะเป็นวันเกิดเราอวยพรหน่อยค่ะอุ้ย
สุขสันต์วันเกิดครับ
สวันเกิดล่วงหน้าฮะอัดคลิปนะครับห้าสี่สามสอง Happy birthday ครับ
Happy birthday ครับผม
สั่งการละสิบสองใบน่าจะสั่งเก้ารวมการคิดเลขผิดอ้าว ไม่เป็นไรฮะเอามาขายต่อในแท็กได้นะครับสั่งเกิน อีกสี่นาทีปิดเราการ์ด เอาจีกลับไปด้วย
กูจะกลับไปกินเย็นตาโฟ
อุ้ย ซื้อมาฝากด้วยดิ
บูดก่อนแล้วนะ
งอสั่งสั่งมาได้ปะไม่ได้อีก
ไม่ได้ไกลเกินบูด
มึงเอาไปสาขาที่กรุงเทพไหม
น่าสนใจนะ
สักหนึ่งแมตช์ไหม
เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟท่าแพ by เซฟใส่สวัสดิ์
เย็นตาโฟสาขาสองไปซื้อไปซื้อแฟรนไชส์เข้ามา
เอาไหมกูทำ เอาไหมกูทำได้ไหม
เย็นตาโฟอะ
เออเอาปะเล็กๆเล็กๆจิ๋วๆว่าอร่อยอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวลองไปกินอีกทีหนึ่งก่อน <laughs>
เฮ้ยแต่วันนั้นอร่อยนะเว้ยแต่ว่าสรุปเราขี้แตกเพราะอะไรวะ
เพราะอะไรวะ ไม่ไม่ว่าร้านนั้นละวันนั้นเราก็
ไม่ร้านอร่อยร้านอร่อยไม่วันนั้นเรากินหลายอย่าง
วันนั้นเอ้ยเอ้ยนั่นไงระหว่างทาง
อ๋อเออเป็นไม่ได้
อาหารเวฟอะ
เออ เล็กๆไหมเดี๋ยวทำให้เอาไหม
เย็นตาโฟ
จิ๋วๆเออจิ๋ว
เดี๋ยวว่ามีแค่ลูกชิ้นปลา
ๆเดือนเดียวเสร็จเอาไหม
เย็นตาโฟอะ
เออ
เดี๋ยวเปิดขายเลย
เอาป่ะ กุมภาน่าจะขายได้เลย อยากทำไหม
บะหมี่เออเดี๋ยวบะหมี่บะหมี่ก่อนไหมฮะ
มันมีต้องสานฝันคนละโปรเจกต์เออ
โอเคโอเค เย็นตาโฟด้วยเปิดคู่กัน
ข้างๆเหรอเฮ้ยแย่แย่อะไรลูกค้าเกินเลยเฮ้ย
<laughs>
ทุกคนครับ ถ้าทำเย็นตาโฟท่าแพทุกคนจะกินไหมครับเป็นเย็นตาโฟที่อร่อยที่สุดในชีวิต เฮ้ย
ท่าแพทำทำไมถึงท่าแพวะ
กูทำดีกว่า เอาไม่ใช่แถวท่าแพเหรอ
ท่าแพอะไร
ไม่รู้ว่าไม่อยู่ท่าแพ
ประตูชัย
ประตูชัยเหรอแล้วท่าแพประตูชัยคือ
ไม่มีเลยท่าแพคือที่ไหนก่อน
ท่าแพคือที่ไหนอะ
เออท่าแพคือที่ไหนเชียงใหม่ปะ
เออใช่ท่าแพคือเชียงใหม่เว้ย
เออ
อ๋อเราเพิ่งไปเชียงไอ้เหี้ยลืมไปแล้วเราเพิ่งไปเชียงใหม่กันมา ทุกคนครับดูคลิปเชียงใหม่กันยังฮะ คลิปท้องฟ้าสีฟ้า โป๊กเกอร์อยู่กับใคร
พาโป๊กเกอร์ไปแพร่ไหมพาไปครับ
ไปกันหมดเลย กูอยู่กับใครเนี่ย
อยู่กับโป๊กเกอร์ไหมล่ะ ให้เหลียง
ไม่เอาเอา เอาไปเถอะ
ให้เหลียงเอา
เอาไปเถอะ เอาไปเอาไปแพ้เถอะ
ไม่อยู่แบบเดี๋ยวมาซื้อหมวกหมวกฉลองให้
อืม เออเอ้
มึงใส่คู่โป๊กเกอร์
น่ารักน่ารักเออ ดูแล้วครับใช้เวลาดูสองวันนะ ทุกคนจีจะพยายามทำคลิปสิบชั่วโมงให้นะฮะอันนี้ตัดมาแล้วมันสองชั่วโมงใช่ป่ะเราจะพยายาม
สิบชั่วโมงมันต้องมีหลายวันอ่ะทุกคนแล้วขอไปที่ที่มันแบบว่า
เดี๋ยวรอบ ยาวๆสนุกสนุก
ที่ที่มีอะไรทำอ่ะ <laughs> ที่ไม่ใช่
ได้ได้
ป่าแบบป่าแต่เป็นป่า
ป้า มีแต่น้ำและลำธาร
ใช่
What are you doing? I'm gonna sell my photo card การ์ดเหลือสองนาทีนะครับทุกคนจะปิดแล้วนะ
ดูสองวันเพิ่งจบ
เดี๋ยว เดี๋ยวเรื่องเย็นตาโฟเข้าที่ประชุมให้นะ
ส่งส่งมติเหรอ่ะลงสภา
ลงลงมติว่าเป็นได้ไปได้จริงหรือเปล่า
สภา ต้องทำเย็นตาโฟ
เย้ ชื่อร้านว่าเย็นตาโฟที่อร่อยที่สุดในใต้โลกละเอ
อร่อยที่สุดในโลก <laughs> ในโลก
อเนี่ยในโลก
ถ้าไม่อร่อยที่สุดในโลก
ก็ไม่อร่อย
ก็ไม่คืนเงิน
<laughs> เพราะว่าไม่ไม่ไม่มีเงินจะคืนแล้ว
<laughs> นั่นชื่อเนี่ย
หนึ่งนาทีการปิดแล้วทุกคนอะไรสักทีแล้ว ทุกคนจะปิดแล้ว จะปิดแล้ว พรุ่งนี้หมอออกกี่โมง
เดี๋ยว พรุ่งนี้เหรอ เช้าหน่อยอ่ะ เหมือนว่ามันต้องให้พ้นนครสวรรค์ไปก่อน แล้วรถมันจะแบบ มันจะน่าจะติดสองสามจังหวัดแรกอะ
อืม
แถวแบบกรุงเทพออกขาออก
เช้ากี่โมง
นี่ ตีสอง
อีควาย รอคลิปไปต่างประเทศสิบชั่วโมงเออถ้าต่างประเทศอะนะสามารถสามารถน่าจะทำได้อยู่ครับ
ใช่น่าจะเยอะอะ แบบอียิปต์เอาชีวิตรอดกลางทะเลทรายไปตั้งแคมป์
เฮ้ย
สิบวัน
เอาป่ะ
ไม่เอาทรมาน <laughs> แค่
งั้นไปญี่ปุ่น
แค่ป่ามีแบบโรงแรมเราก็จะ ตายเพราะแมลงอยู่แล้วถ้ามึงไปอียิปต์มึงว่า
เอออันนี้กูทรายเข้าตากูคันตาตายไอ้เหี้ย
เออ <laughs> แพ้
กูขยี้ตาจนตาย
แพ้ตั้งแต่ลงสนามบิน
เออ
ขยี้ตาสิบชั่วโมง
ขอ how to เข้าดาวกับเพื่อนที่หนึ่ง ในนั้นเป็นแฟนเก่าให้ไม่อึดอัดหน่อยครับ หาคนใหม่ไปด้วยฮะ สักคนหนึ่งแมตช์ อย่านอนดึกนะพรุ่งนี้ขับรถยาวๆครับเดี๋ยวจีต้องขับรถอีกไกลเลยครับเดี๋ยวจีจะพยายามนอนเร็วๆนะครับ
อืมครับ
มึงแค่นั่งนี่พูดได้นี่
เฮ้ยนั่งเหี้ยเออว่ะกูก็แค่นั่งนี่ว่ะ
เออ ก็แค่เหยียบเฉยๆแล้วก็จับพวงมาลัย
ที่เหยียบแล้วก็เบรกเบรกเหยียบเหยียบเบรก
เออเหยียบเหยียบเบรกเบรก
แค่เจ็ดชั่วโมงเหยียบเหยียบเบรกเบรก
เออ <laughs>
ฮะ
ไม่ไปเครื่องอ่ะ
ถ้าไปตีสอง ฮะไป เครื่องเหรอเครื่องมันแบบ แพร่มันเที่ยวบินน้อยอะ
ก็ลงน่านนะ
ลงน่าน
เออ ลงเชียงใหม่แล้วขับลงมาไหม
รถติดดิ
จริงเหรอ
ไม่เชียงใหม่ไม่มีรถมันอยู่ตรงนั้นนะ
รถเช่าอ่ะ
รถเช่า
เออ
ต้องใช้รถเช่าเลยแล้วต้องรถไปคืนด้วย
อ่ะ ไม่ก็เช่าที่แพร่ให้แม่ ให้เขาขับมาเป็น driver ขับมา
อืมก็น่าสนใจ
แล้วทำไมเราคิดอะไรให้มันดูดูยากเหมือนกัน
แต่ไม่เป็นไร ขับไปได้แหละ
เก็บกระเป๋ายัง
อย่าง เราคิดว่า
ไม่ต้องเก็บปะ
เออ
ไม่มีอะไรเก็บเลยชีวิตมีแค่เสื้อยืดชิงช้าง
อืมมีเสื้อยืดกางเกงสถานะ
นี่เอ
เอ้ ย้
ยเฮ้ยกางเกงกูปะเนี่ย
ใช่ป่ะ ใช่ใช่ใช่สีดำ
โอเคเออใช่ใช่ใช่เอ้ยอันนี้
<laughs> บอกว่าผิดแดน
อันนี้อันนี้อีกรุ่นหนึ่ง ว่าจะปิดไฟนอนแล้วนะแจ้งเตือนปุ๊บกดเข้ามาดูเลย ไปนอน
อันนี้คือฝันครับอันนี้คือฝัน
ฝัน นี่ไม่ใช่เรื่องจริงนะฮะ
ใช่นี่ไม่ใช่เรื่องจริง
เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องจริง จีจะต้องหน้าไม่เหี้ยเท่านี้ครับทุกคน โอ้มากใช่ครับ
นี่คือแค่ฝันครับ ทุกคนฝันอยู่
จริงๆเราไม่มี อยู่จริงนะครับตอนนี้
ใช่เหมือนกูเพิ่งดูดูอันนั้นไป อะไรวะ Alice in the Wonderland
อ๋อ
ซีซั่นสองเพิ่งดูจบไปเอง
Borderland
เออนั่นแหละ Borderland Wonderland นะ
เออ
เพิ่งดูจบไปครับ
สนุกไหม ว่าจะไปดูอยู่
มันแค่ฝันเว้ยเฮ้ย
ขอโทษสองพันคนครับ
ผมขอโทษครับ
ขอโทษขอโทษสองพันคน
ผมขอโทษจริงๆไอ้เหี้ย โอเคนี่แค่ฝันนะครับไปแล้ว ไม่ไม่ไม่ขอโทษครับขอโทษจริงขอโทษขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
ไม่จริงไม่จริงมันมันหมายถึงเรามโนขึ้นมาเอง
เออมัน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 
เราเราเดาขึ้นมาเองครับ
ขอโทษครับ
ไอ้เหี้ยไม่รู้เลย
ไอ้ยี่สอง
ทุกคน ไม่รู้ว่าก้าวปีใหม่แล้วฝากการด้วยแล้วไปแล้วดีกว่าครับบ๊ายบายครับ
ขอโทษครับอย่ากระทืบอย่ากระทืบอย่าโกรธกันเลย
วันนี้ครับเจอกันปีใหม่เจอกันปีใหม่สุขสันต์ปีใหม่ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ